วันนี้ด่าแม่ทั้งให้ด่าแม่
อ้าว
ร้อนอะ
ก็ว่าด่าแม่
ชอบแกล้งหนู
เดี๋ยว
บ้านน้องโชคดีเพราะว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านเดียวกัน ชวน จะเอาหรือไม่ วันไหน จะเช่าเครื่องไฟโมโหรักทั้งทีอ้าวโอ้ไว้ก่อนแล้วกันนะโอ้รอวันโอ้วันโชคดี โอ้กันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งก็ค่อยโอ้โหอีกที
ไหนดูดิ
ก็มันจะเป็นอย่างนี้จริงเปล่า
เออ
เพลงอะไร
ซื้อเหรอ ยังไม่แพ้ภาพสดเหรอเนี้ย
เร็ว
เอาเพลงอะไรนี้
เอาเพลงอะไรก็ได้เพลงในมิกซาวอ่ะ
ซื้อเหรอ
ซื้อไปค่ะ
ใส่ถุงพลาสติกใส่ถุงไว้ได้ไหม
ลูกไล่ไปว่าไหนเลย
ใส่ไปวงมันนั่นให้มันไล่ให้มันเห็น แต่ว่าหน้ากากที่มัน
หน้ากากมึงมาแล้วเขาจีบมึงมาแล้ว
ไปขอเพลงตื้นเต้นนะแป๊บนึงนะ
หืม
เอาแจกกระแรงบ่เอาแจกกระแรงบ่ เอาต้องจัง
เดี๋ยวแก
ดีเจ
นิ่งถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ผมดิ
เอ้ย เออ
ตอนนี้นะคะอยู่สารคามซิตี้ค่ะ มาถ่ายอะไรสัก
เอาเลย
มา สะดุดเปล่า
มานี่เร็ว
มาถ่ายให้
มีมิวถ่ายด้วย
ตอนนี้ไม่เป็นผับนะคะ อยู่กลางหมู่บ้านค่ะ ไปค่ะเที่ยวแล้ว ไปเอง
เฮ้ยมันเปลี่ยนเว้ย บ๊ายบาย